ว้าว
ทำไมเข้าไว
มาอย่างแหลกเลยว่ะ ปีมึงว่ามึงจะโอ้
โอ้ด่านนี้ Nurse มันเล่นง่ายเลยดิใช่ไหม
ไม่เอาแล้วกูใช้สปินไปแล้วปะโถลืมมองกล่องกูมองกล่องอยู่กูมองกล่องอยู่ กล่องอยู่ใต้ดิน
ปั่นนะ
<laughs>
มันมาปะเนี่ย
ก็ลองฟังเสียงหัวใจดิเออไปหนึ่งทีเอ้ยมันติดอะไรอ่ะกระดูก
มันมาไง
ง่ายจัง
skin มันโคตรโหดไอ้กล้อง
มึงง่ายจังอะ ทำไมมึงโดนง่ายจัง
เฮ้ยกูค้างอะไรอ่ะ ไอ้กล้องมึงมากูค้างเลยช่วยกูยัง
มาเร็ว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 
ค้างเออโอเคมาแล้ว
เข้าตู้เจอกัน
มันมาจากไหน อุ้ยมันวิ่งมา
บีไอเฮียกูติด
มันไม่ได้วิ่งมันพุ่งมา
มันตีแล้วมันติดร้องเลยติดร้องเลยตีแล้วติดร้อง
มันไม่ได้วิ่งมันพุ่งมา เออเราไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวเราแพ้แล้ว
ว้าไปไหนเพื่อนว้าไปไหนเพื่อนว้าไปไหนเพื่อน ฮัลโหลฮัลโหล ว้าไปไหนเพื่อนว้าไปไหนติดเครื่องเป้าไหวเป้าหลงว่าเราอะหลงแล้ว
กล้องข้างหลังมึง โอ
กู้ปั่นแล้วกูปั่นแล้วกูปั่นเลย
มันพุ่งมากูไม่ทันตั้งตัวเลย
โอ้โหตีไกลเกินตีไกลเกิน ไอเฮียตีอย่างไกลเลยมีสั้นๆฮิวเก่งมากกูฮิวเก่งมากกูฮิวเก่งมากไป
ไม่หิวเหรอ โอเคมึงหิวตัวเอง
อ่ะ อ่ะ เอาฮิวสิ
นี่ไงกดแบบหล่อเท่
มาละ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 มา
มันมาข้างหน้าเห็นว่ามันจะพุ่งมาไหม
พุ่งดิพุ่งดิ กูฮิวเอง
มันไม่พุ่งมันไม่พุ่งมันไม่พุ่ง
สปินมีสปิน ไหวเปล่าไหวเปล่าเราอะผิดทางเปล่าเหรอเจ๊
<laughs> อะไรวะ
ไหวเปล่าเราอะ
ปันโยกูปันโย30% 30%
มันเดินตีเลยว่ะ
ปั่นนานยังวะ เป็นช่างอีกปะเนี่ย ตัวเอ้ย
จุกว่ากูจุกนานมากจุกนานมากโอ้
ดึง เอากูร้อง
บี หนีเลยหนีเลยหนี
กูบล็อกให้มั้งกูบล็อกให้กูบล็อกให้
หนีเลยกูสปินกูสปินกูสปิน
เนื้อจุกยังไงเนื้อจุกยังไง
มั่วๆไปมั่วๆเลยไปมั่วๆวิ่งมั่วๆวิ่งมั่วๆ
เนื้อจุก เนื้อ เนื้อจุกยังไง อุ้ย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  อย่าว้ามานะอย่าว้ามานะ
เย้ยเย้ยเย้ย
ขอร้องขอร้องขอร้อง
เย้ยเย้ย
กูอยู่จุกเด็ก
ปั่นให้เสร็จเลยปั่นให้เสร็จเลยเพื่อน เออมา
โอ้กูจุกหนึ่งเครื่องเนี่ยเห็นปะโคตรโหดเลย มีตาดำด้วย เฮ้ยมีงูหางไอ้ดิมันจะฉกกู
มันมาป่ะเพื่อนเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
มันจะฉกกูเกือบโดนฉกอีกแล้ว
กูโดนเลย skill check เริ่มเล็กลงเรื่อยๆ
ไม่ต้องห่วงกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว เพื่อนล้ม
โอเค
ดึง
ดึง ฮิวกูพีซ
เราช่วยเพื่อนดีไหมห้องวีเลยนะ
ไปเหอะไอ้เหี้ย
หรือว่าเราจะปั่นไฟดีวะตรงนี้จะเสร็จแล้ววะ
ปั่นไฟไหนอะตรงไหน
ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ข้างหลัง
กูช่วยเพื่อนเองกูช่วยเพื่อนเอง
ตรงเนี้ยตรงไหน
เชี่ยเพื่อนมันล้มสองแล้วอะ ชิบหายละ ชิบหาย ได้อยู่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  เออได้เฮียอะไรมันวาร์ปลงมาข้างล่างเลยเหรอ What the fuck
เกมาอยู่ตรงข้างล่างใช่ไหมห้องวีใช่ไหมกูช่วยเพื่อนตรงนี้ กูค้างเหี้ยอะไรวะเนี่ย
บี
อ้ากูโดนดึงหลัง กูกลัวเกิน
จบแล้วมันจบแล้วทุกอย่างจบแล้ว
กูเดินดึงหลังกูจะหลุดกูจะหลุดให้มึงดูโอ้ไม่ทันหลุดไม่ทัน แย่แล้ว
เฮ้ยหลุด หนี บีมาฮิวกูบี
ทำไมมันหน้าทิ่มกำแพง
มาฮิวกูมาฮิวกูมาฮิวกูกูฟื้นเลยกูฟื้นเลยมาฮิวกูกูฟื้นเลย ไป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 กูไปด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 ู
ไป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  come on come on come on ช่วยช่วยช่วยเพื่อนคนนั้นไอ้เหี้ยน่าจะตายหายไปแล้ว
ช่างแม่งมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ช่วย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 มันเร็วช่วยมันเร็ว เออช่วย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 
ฮิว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 สิฮิวฮิว
ไอ้ฮิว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  ลุมฮิวลุมฮิว
เจอไปแล้วเจอไปแล้ว มึงเจอกูปะไม่รู้ ปั่นไฟต่อปั่นไฟต่อกูไม่แคร์กูไม่แคร์
มันแห่มันแห่มันแห่ใส่กู
กูไม่แคร์กูไม่แคร์มันไล่มึงปะมันไล่มึงปะ มันไล่มึงปะ
ไม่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 
โดนกูไงโดนกู
ปั่นไปด้วยกูปั่นไปด้วย
กูไม่ตายกูไม่ตาย กูไม่ตาย how ทำไมกูถึงไม่ตายกูไม่รู้ทำไมกูถึงไม่ตาย
เครื่อง 50%
ไม่รู้ทำไมกูถึงไม่ตายไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันมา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  ว้ายมันตีไกล
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ กูเราไปหากูเราไปหามึงบิกูเราไปหามึงมึงฟื้นตัวเองอยู่ปะ
กูกำลังฮิวตัวอยู่กูกำลังอยู่50% 50% 60มันตามมึงมันตามมึง
ฮะกูรู้ โอ้โห
ไอ้ก็ไอ้กา
กากพ่อมึงอ่ะเดี๋ยวกูจู้เองปั่นไฟเลย
เออ
มันหิวมันมาแล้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 วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มันจะฮีนมึงนะ
เสร็จดิเอาให้เสร็จดิพอ เอาเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยกลับมาดิ
ปั่นนะกูปั่นนะกูปั่นนะโอ้โหเครื่องรถอย่างเยอะเลย
กลับมาดิกลับมาดิ
เอาระเบิดไปหนึ่งที
กลับมาไอ้หนุ่มกลับมา กลับมา มันพังไม้อ่ะเฮีย ว่ากูแตกละ ทิ้งกล่องพยาบาล <laughs> ทิ้งทำไมทิ้งทำไมทิ้งทำไม
กูฮิวเพื่อนอยู่กูฮิวเพื่อนอยู่ฮิวเพื่อนอยู่
โอเคกูกดทิ้งกล่องพยาบาล <laughs> ทิ้งโชว์เลย
ยาววิ่งฉีกยาว
อุ้ยไอ้สัตว์อยู่ใกล้ๆกูเองอยู่ใกล้ๆกูเองไอ้เฮียนี่
โอ้ยแย่มันแม่นยังวะ มันแม่นมากงูจะฉกกู อิงงูฉกกูกูล้มเลย
เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะกูหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอ
มันไปหามึงละ
โอ้อ่ะฮะอ่ะฮะกูเห็น
มันดักมึงละ
เครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้อันเดียว ปั่นแม่งเลยละกัน <laughs> มีอยู่ไหนมีอยู่ไหน กูไปช่วยมึงกูไปช่วยมึง
กูอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเออกู
กูไปช่วยมึงกูไปช่วยมึง
เร็ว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 
หิวกันให้เสร็จเลยหิวกันให้เสร็จเลยหิวให้เสร็จเลยหิวให้เสร็จเลยหิวให้เสร็จเลย
ฮิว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 
ไป เจอกัน
วายมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน ขึ้นข้างบนขึ้นขึ้น
มันเดินใส่กูเลย มันเดินใส่กูเลยวู้เฉยๆมึงอะเฮ้ยทางตันดิเฮีย ไม่โดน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 ไอ้หนุ่มไม่โดนไม่โดนไม่โดนบิหลบไปเฮีย
ฮิวเพื่อนนะ
วู้ เฉยเฉยเฉย เฉยเฉยๆเราอะ
กูฮิวเสร็จกูฮิวเพื่อนเสร็จ แป๊บนึงจุกไว้ก่อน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 
ไอ้เหี้ย
จุกไว้ก่อน
ได้โปรด
กูรีกูรี กูรีกรุ๊ปอยู่กูรีกรุ๊ปอยู่กูรีกรุ๊ปอยู่ กูลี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 
พามาไม่สนใจทั้งนั้น
กล้องจุกไอ้กล้องจุกนานๆจุกนานๆจุกนานๆกูขอปั่นเครื่องก่อนขอปั่นเครื่องก่อนจุกนานๆจุกนานๆจุกนานๆ
ไม่นานหรอกกูว่านะไอ้เหี้ย
นานๆนานๆไอ้กล้องนานๆ
ไม่เข้าหรอกนะว้าวแตก
ไอ้กลัวเอ้ย ระเบิดไอ้กล้องเครื่องระเบิดสองเครื่อง
ไอ้เหี้ย เพื่อนเข้าตู้เลยแล้วกัน
ไม่ติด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 
ปีลบปีลบปีลบ
หลบยังไงหลบไม่เป็น
มันเห็นมึงแล้วไม่ต้องย่องเลยอีเม็กโทมัส เอ้า
ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นครับไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
เออนี่ไงไม่เห็น โอ
เออ้ โอเคมันจบแล้วอาดาคินไอจีนมันตายไว้อะมึงดูจีนดิจีนกาก
หลุดนั่นน่ะ
อืม
หลุดนั่นน่ะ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  หลุดนั่นน่ะ
มันปั๊มแต้มเหรอ
เอาฮิวสิ
อะไรวะหน้า เล่นเยอะอะเราอะ
อ๋อจะขอบคุณก่อน โอเค
เวนออร่าผี
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน บอกกูด้วย
อยู่นู่นเลยนู่นเลย <laughs> นู่นเลยหิวดิหิวดิ หิวริ่งหิวริ่ง
โอ้ ปั่นเครื่องคุ้มกว่าอีกฮิวมึงมาก็ไม่มีที่อะไรดี โอ้ย
<laughs>
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จเลย ชนะแล้วผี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 
ขอให้โอกาสเราวะขอให้โอกาสเราวะ
มันไม่ได้โอกาสมันประมาทด้วยมันประมาท ประมาทคนไม่มีฝีมืออย่างพวกเรา
โอ้ประมาทเหรอมึงประมาทเหรอ
เดี๋ยวดูฝีมือมันจะกระโดดก้าวขั้น
ใช่เหรอวะ <laughs>
มันอยากจะเล่นเปล่ามันอยากจะบิงฝึกเปล่า
โอ้ยอย่าบิงฝึกเหรอ <laughs> เย้
ก็ปั่นให้เสร็จไปเลย
โอ้
โอเค
ลองดูมีโนวันไหมมาดิวะ มาดิวะ มีโนวันไหมวะ ไม่ไม่มี
ปล่อยให้เรารอด โอเค
ไม่เราไม่รอดเลย ไม่ปล่อยไว้เราโหด
เออเราจริงเราจริงเราจริง
ใช่ เออเราจริงเราจริงมันไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่มีใครปล่อยนะไม่มีไม่มีไม่มี
จีจีไปจีจีไปจีจีไป
เออ <laughs> จีจี
เขาปล่อยเราเขาปล่อย
ไม่เขาไม่ได้ปล่อยเราโหดเราโหด
ไม่เขาประมาทเขาประมาทเออประมาทประมาท
เออเราโหดด้วยเราโหดด้วย
โหดด้วยโหดด้วย